โอเคครับคลิปนี้มาเกี่ยวข้าว รถพี่ช้าง เลี้ยวไม่พ้นต้องลงก่อน โอเค ไปครับนี่เราเกี่ยวนาแปลงนี้พี่ช้างดำติดกันเลยดำคู่กับเราถ้างั้นเราก็น่าจะเละเพราะข้างๆหล่อน้ำ เนี่ยครับผมก็ใช้พี่เขาดำอยู่แหละดำอยู่ที่2ราคาถ้าดำถี่ก็ลูกดำถี่ลูกโตตก กล้าไล่ละลูกเหมือนว่านะลูกใหญ่ที ดำกี่เซนนะรู้สึกจะ14ป่ะไร่ละ1,100เขาปลูกเรานะ เขาตกกล้าให้ ถ้าดำทั่วไปก็ ไร่ละ1,000ครับ มาแล้วไม่แก่เรา ครับมาเลยป่าทั้งนั้นเลย เอาถอยลงครับผิดแปลง ผมไม่ได้เกี่ยวแปลง <laughs> ไอเราก็คิดว่าเกี่ยวแปลงนี้นู่นโอบอกแปลงนู่น ไม่เคยมาเกี่ยวนะครับโอเคยมากับตลงประจำแปลงเนี้ย นี่ทางนี้เขาก็ดำเลย มับมับมับ โอเคครับ พร้อมลุย มีอยู่2กระทงครับหอมพวงเบอร์20ครับ ก็จันมินนั่นแหละ แต่เป็นเบอร์20เม็ดยัด รวมเป็นปุ้มครับ เมื่อเช้าฝนตกเลยออกงานเที่ยงเลยฮะเกือบบ่ายโมงเลยครับตอนนี้ นี่ครับไปดู นี่ เขาจะเป็นอย่างนี้ ของผมเบอร์20ดูสิติดแส้ไหม ไหม นี่ครับ นี่ขนาดเป็นหอมพวงนะนี่ ถือว่าเป็นยังไงบ้าง แบบนี้อ้าวนี่ เห็นป่ะ ไอ้พวกพันนี้เขาบอกว่าคั่วเหนียวเหนียวจริงนะครับถ้า เปิดสุดๆหรือโล่งสุดๆเกี่ยวเขียวมากก็ จะติดเยอะ แต่นี้ ผมว่าไม่ได้อะไรนะไม่ได้วันอย่างนี้แต่ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับข้าวหอมพวงนะที่เป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ออกมาเป็นรวงรวงรวงไอ้อย่างนี้ก็คือเม็ดรีบเม็ดอะไรอย่างเงี้ยผมใส่ลูกดักทั้ง2ตัว ก็จะเห็นอยู่นะครับ ในตู้ที่ว่าตอนผมทำนู่นเพราะผมไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้ว เวลาทำรถทำอะไรนะอยากให้ได้ดีๆเหมือนกันแหละนี่ ตีแตกดีนะ โอเคครับ ไม่น่าเกลียดเอาง่ายๆ แล้วข้าวก็เหลืองอยู่อย่างเงี้ยก็จัดว่าเหลือง แต่ต้นก็สดแต่รวงเหลืองดีต้องเกี่ยวให้เหลืองแบบนี้หรือให้เหลืองกว่านี้อีกนะฮะให้ค่อนข้างที่เหมือนจะเหลืองไปเลย จะดีหน่อย นี่ครับมาดูข้าว ก็อะไรพอได้ข้าวก็ถือว่า ไม่ดีอะไรมากมายพอได้พอสมควร ครับเม็ดเขา เหนียวไม่เหนียวก็ก้านนะที่ขึ้นมาด้วยอ่ะดูดิ ก้านช่อรวงอ่ะ ขั้วเหนียวครับ นี่ นะครับเดี๋ยวข้ามไปลุย มีสองกระทงครับ7 ไร่ก็น่าจะได้ประมาณ4 เกียนเทินไม่น่าต่ำ4 เกียนแล้วมั้ง พอได้อยู่ ไหลดีข้าวมันเนี้ยเม็ดมันยัดไง อันนี้ดีครับอันนี้แน่นอันนี้ดูแน่นเนี่ยมาทางปลายดูแน่นดีจังเลยครับเนี่ย มีดิ้นบ้างอะไรบ้างนะครับ แหมถ้าข้าวเนียนๆไม่รกนะยังแจ๋วเลยนะครับ นู่น น้ำท่วม อืดน้ำฝนด้วยแล้วน้ำทุ่งก็เริ่มมาด้วยครับ จะได้กินกันหรือเปล่าเพื่อน ครับวันนี้รอบสอง ฝังแน่นๆ โอ้โหข้ามลอยเลยครับ กระจุยกระจายเลยฮะ แกงพริก โอ้โหเข้าข้างที่เลยลมพัดด้วย โผล่แล้วนะครับ เหลืองแก่งน้ำหนักดีครับข้าวพวกนี้เม็ดเล็ก น้ำหนักดี หวานเขาปลูกถังครึ่ง2 ถังครึ่งต่อลูกเนี่ยไอ้ข้าวพวกหอมพวงจะขึ้นหนากว่านะเพราะว่า เม็ดมันเยอะไงจำนวนเม็ดมันเยอะต้นมันก็เลยเยอะต่อหนึ่งกระสอบอะก็ดูในเม็ดมันน้อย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 เนี่ยแล้วพอมันงอกทุกเม็ดก็ลองไปหว่านเขามันก็เหมือนหว่านหนาเลยนะไล่ลูกเลยก็เหมือนหนาเลยข้าวพวกนี้ เพราะจำนวนเม็ดมันเยอะไงก็ดูเลยเนี่ย เม็ดให้เกลื่อนไปหมดเลยเม็ดมันน้อย ไปเทข้าว6 ล้อเราเข้ามาไม่ได้นะฮะ หนักไหมดึงหนักไหม รู้สึกตุย เกี่ยวมางี้ก่อนเลยสิมันจะง่าย ทางงูข้าวมันไหลออกทางงูน เดี๋ยวตอนนี้พื้นมีน้ำชอแฉะ เฮ้ย โอ้เกี่ยวย้อนกลับไปดิโอ้ เนี่ยเกี่ยวย้อนกลับไปทางนี้เนี่ย พอดีเนี่ยแล้วขึ้นเลย เนี่ย พอยาวอยู่6 ล้อเข้ามาไม่ได้ครับทางลื่นเละเห็นเบิร์นอยู่พักใหญ่นั่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเอ้ยมากองพ่น โอ้ย โอ้หมิ่นด้วยนะติดป่าครับ อ่ะพอได้ วางดีตาเนี่ย โหโลเลยครับ เลยโอ้เบียดป่าไว้ เดี๋ยวลื่น โอเคครับ เดี๋ยวโอเทข้าวไว้ก่อนนี่เขาก็จะดำเสร็จแล้วเนี่ย เหลือไม่กี่รอย โอ้ หมดแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม ราวหนวดขาด เดี๋ยวเชื่อมก่อนเชื่อมใช้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวกลับบ้านจะรื้อนั่นใหม่ถ้าใครจำได้มันจะมีคราวนาปีที่ว่าเพาอันนี้ขาด ที่เกี่ยวนาปีเจ้าแรก80 ไร่แล้วเหลือไม่กี่ไร่อ่ะ ขาดก่อนไม่เสร็จที่ต้องลากรถกลับมาทำที่อู่นะตอนคืนที่ผมทำถึงตอนสว่างเลยอ่ะ เพิ่มมาขาดเนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องเอาใหม่ผมทำไม่ดีใช้เวลาทำกลางวันตอนนั้นมันเร่งรีบด้วยไงคราวนาปีอ่ะ ขาดทีนี้โมเล่ก็หมุนอย่างเดียวลูกสางไม่หมุนนะดิเกี่ยวไม่ได้ เดี๋ยวเชื่อมแป๊บนึงครับ เนี่ยฮะราวตัวนี้ขาด
มดแดงอะดิ เห็นไหมเนี่ยมดแดง
เอาแป๊บมางัดให้มันเข้ารอยแผลเก่า ก็เชื่อมเดี๋ยวรีบไฟแบตเชื่อมครับ
แว่นดำมีป่ะ มี พอดำไหมเนี่ย พอได้อยู่ป่ะ
มีไว้ใส่
นี่ก็เอา แม่ จบกันใหญ่เลยอะ
ไปโอเคครับเชื่อมเสร็จแล้ว แผลห่างไงเลยต้องเชื่อมขึ้นค่อยๆไล่ให้เต็มครับจนกว่าจะรอบอ่ะ เอาแก้ผ้าหน้ารอบไปก่อน โน่น เดี๋ยวประมาณอุ้มข้าวประมาณ5 เกวียนได้ ข้าวยังไม่ไหลนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องไปรื้อผ่าใหม่ยัด ต้องใส่บ่าประคองในด้วยครับ นี่มันขาดออก ไหลพอได้ครับ ก็จะรอดนะรอดไหมเนี่ยอย่าย้อยนะครับ เกี่ยวนี้แค่ไม่กี่รอยเองนะครับนี่ข้าวจะเป็นเกวียนเลย อันนี้ข้าวดี เมื่อกี้ตอนรอ หัวเชื่อมนะเราไปเทข้าวมาแล้วไปเทมาแล้วเกียนหนึ่งเลยครับ เทว่าได้4 เกียนแล้ว5 เกียนได้สบายสบาย นี่ครับข้าวโผล่แล้วนะฮะ5 เกียนเนียนๆ โอเคครับเสร็จเรียบร้อย5 เกียร์นะ5 เกียร์สบายๆบนรถ6 ล้อประมาณ3โอ้ยเดี๋ยวไม้ดีดหางตาแตกกันนะ ต้องระวังเนี่ยครับเขาซ่อมด้วย ดำแล้วก็ซ่อมตรงที่รถหยิบไม่ติดนะครับก็จะตามซ่อม ให้เรียบร้อย ครับเทเสร็จแล้วนะฮะ มีรถอ่ะขึ้นได้เลยป่ะ รถมารอก่อน ประมาณ5 เกียร์ครับบนรถ <coughs> โอ้ย ไม่ค่อยจะดี โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับปิดคลิป วันนี้มีเจ้าเดียว พรุ่งนี้บึ้งบัวเหรอ เดี๋ยวเขาโทรมาใช่ไหม โอเค